สวัสดีจากอิงแลนด์ค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีทุกทุกคนนะจ๊ะเด้อหวังว่าทุกคนจะสบายดีนะคะ พี่น้องจ๋าวันนี้ในป่าจ้ะดอกไม้ป่าสวยมาก วันนี้ในป่าเดินเนาะเป็นวันที่จะต้องออกเดินจ้ะหนึ่งสัปดาห์จะต้องมีสักวันที่ได้เดินแบบครอบครัวพี่น้องคะเนาะเป็นกิจกรรมครอบครัวใจจะพาทุกคนมาดูทางนี้มันใกล้กับแม่น้ำเนาะพี่น้องคะเดินลงมาไกลแล้วคุณพ่อลูกคนไปไกลแล้ว นี่เห็นไหมน้ำมันขึ้นมาจนถึงนี่เลยพี่น้องนี่เห็นไหมเวลาน้ำท่วมเนาะช่วงฤดูน้ำหลากนี่จะมาไม่ได้แล้วพี่น้องเห็นไหมเหมือนคลองเล็กๆเนาะถ้าเป็นภาษาอีสานก็คือฮองค่ะ <laughs> ฮองเนาะพี่น้องฮองเหมือง ภาษาอีสานเนาะภาษากลางก็คือเป็นคลองเล็ก ๆ นี่แหละพี่น้องจ้าเห็นไหมที่อังกฤษเนาะพี่น้องดีอย่างหนึ่ง ที่มันมีแบบว่าเป็นฟุตบาทให้คนเดิน ทั้งทั้งที่บางครั้งเป็นที่คนเนาะเหมือนที่บ้านคนเนี่ยนะเห็นบ่เดี๋ยวไซจะถ่ายให้ดูตอนเดินกลับไป มันจะเป็นเดินผ่านเลย หมายถึงตรงที่บ้านคนเขาก็จะมีที่ให้เดินเดินเนาะหมายถึงว่า ตรงนั้นอาจจะเป็นสถานที่ก่อนที่เขาจะมาสร้างบ้านมันเป็นแบบว่าแต่ละที่เนาะกฎหมายของทางอังกฤษจะต้องมีแบ่ง มันจะมีแบ่งให้เป็นที่คนเดินเหมือนในฟาร์มที่ไม่ทำงานพี่น้องเห็นบ่ในฟาร์มคักๆนี่แหละต้องแบ่งไม่ที่ต้องแบ่งที่ให้คนได้เดินนะสินะจะเป็นฟุตบาทเขาเรียกฟุตบาท อันนี้เราเคยมาแล้วตั้งแต่น้องเมลีประมาณ2 ขวบเห็นบ่ก็แสดงว่าประมาณ7 ปีแล้วตอนนี้ว่าน้องเมลีจะ9 ขวบแล้ว พี่น้องจ๋าโอ้เห็นไหมไกลไกลหมายถึงน้ำขึ้นไปตั้งไกลเลยพี่น้อง นู่น เวลาน้ำท่วมเนาะท่วมขึ้นไปถึงนู่น พี่น้องจ๋าเวลามันท่วมนี่ท่วมเร็วอยู่นี่ แล้วก็ลงเร็วด้วย หมายถึงว่าเนาะเมลี่ดูเป็ดเห็นไหมนั่น We been here when Mary 2 years old ด้วยไหมคุณ
Yeah, we didn't cross it though.
Yeah, we didn't cross. Yeah, I know.
Repairing it.
ตอนนั้นเขา repair เขาซ่อมแซมอยู่ตอนนั้นอ่ะน้องเมลี่มาเมลี่มาสวัสดีค่ะก่อนเมลี่
สวัสดีค่ะ
จากไหนคะ
อิงแลนด์ค่ะ
เมลี่น้อยเอ้ยต้องเอาเสื้อกันฝนมาเผื่อฝนตกจ้ะ
And this leads down to East Keswick.
ธรรมชาติขนาดไหนมึงเจ้าว่า
Have we even been here?
Yeah, remember we walked from there.
Yeah. So now are we in East Keswick?
Where do you want to walk now?
Do you want to go back?
เมลี่ มีคนขี่จักรยานเฉยพี่น้องเห็นว่าโอ้ยทางแบบนี้ก็ขี่กันเนาะนี่แหละพี่น้องจ๋าขนาดเดินอีฉันก็ยังเหนื่อยแล้ว <laughs> มันขี่จักรยานหมายถึงมันขี่ยากนี่เวลาไอ้ถนนมันไม่เรียบเนาะพี่น้องบุมบัมบุมบัมอยู่ถนนนาน
Can I fit under here?
เห็นไหมเขาจะมีที่ปีนไปน้องมิลลี่ขา
What are you asking me for?
Can I fit under here?
แล้วแต่เธอลอดลงไป เออลอดก็ได้ ปีนก็ได้ หนูว่าแม่จะปีนได้ไหม
No.
อันนี้ใส่รองเท้าเดินพี่น้องเป็นรองเท้าเดินเฉพาะอันนะ
No.
โอ้ยมิลลี่แม่จะปีนได้ไหมเนี่ย
You're short.
ฮะ
You're short.
<laughs>
Short.
อู้เข้าป่าเข้าดงพี่น้อง ถ้าทางนี้จะเป็นแบบนี้ เดินไป แล้วก็ไปบรรจบกันไปสอดกันได้ทุกที่นะคะ วันนี้โอเคไม่ลื่นเพราะว่า
Where are you putting your feet?
มันไม่นั่น
It depends what you
มันไม่เปียก
feet.
มันแห้งพี่น้องคะหมายถึงว่า พื้นแห้งวันนี้แต่วันไหนที่ฝนตกนี้เดินยากมากๆตรงนี้
Sit down.
ว้าว เก่งไหมนี่
Was that a nettle?
พ่อเพิ่นจูงลูกไปแล้วเพิ่น
I don't want to be cut by a piece of grass.
พี่น้องเบิ่งถนนเพิ่นเนาะเดินเรียบแม่น้ำ
These trees you go around. This place.
I don't
Pretty fine.
Are you like an old man walking? Yay, we lost it.
Not lost.
Yay, we did it. To celebrate.
<laughs>
Yay!
เต้นทุกที่ เต้นอยู่ทุกที่
There's a bubble in there.
<laughs>
Tree.
Tree อะไร
Mushroom.
โอ้ But this one they what you call too old ไหมเพิ่นเบิ่งเห็ดปีกเดียวจอยเอ้ยพญาไม่สิพี่เบิ่งจอย ทุกคนนี่ที่จอยทำให้ทรายกินน่ะอู้แต่มันแก่แล้วอู้จอย เดี๋ยววันปีหน้าเรามา อันนี้มันแก่แล้วพี่น้องเบิ่งเบิ่งที่ล่ะ เบิ่ง อุ้ย เห็ดปีกเดียว มันเหมือนเห็ดขอนนั่นแหละพี่น้องเบิ่งป๊าด อู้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 เห็นแล้วหอมมากๆเลยจอยเอ้ยเบิ่ง My God เห็ดเห็ดเห็ดพี่น้อง เห็ดที่จอยทำให้ทรายกินเลย มันแก่แล้วคุณลูกเรียกมัม <laughs> อุ้ยพี่น้องคะเวลาเห็นเห็ดแล้วดีใจมากๆเลยเนาะ แล้วแต่ตอนนั้นแก่แล้วเห็ดแบบเดียวกันเลยที่จอยเก็บให้ทรายกิน ที่ว่าภาษาไทยเราก็เห็ดปีกเหยี่ยวเห็ดปีกนกอะไรพวกนั้นพี่น้องมันอร่อยมาก ถ้ามันยังอ่อนๆอยู่ทรายเก็บแน่นอน อันนี้มันแก่แล้วพี่น้องแก่แล้วมันเคี้ยวยากเนาะพี่น้องมันหยาบนั่นแหละจอยเอ้ยพี่เห็น <laughs> ว่าถ้ามันอ่อนๆอยู่เก็บแน่นอนอุ้ยมันอร่อยพี่น้องเนาะเห็นแค่เห็นก็ดีใจแล้วจ้ะขนาดแค่เห็นแค่นั้นก็ดีใจแล้วนี่เราชอบเข้าป่าเพราะมันเห็นอะไรที่เราชอบเนาะตอนนี้กระเทียมป่าก็เริ่มนั่นแล้วพี่น้อง เริ่มจะวายแล้วกินไม่ได้แล้วแถวอังกฤษเนาะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูกระเทียมป่าพี่น้องกระเทียมป่านี่เขาจะยุบตัวไปแล้วเนาะไม่ใช่เทศกาลของเขาแล้วแถวอังกฤษก็คือไม่ได้กินเก็บกินแล้วนะพี่น้องนี่เขาดอกเขาก็จะเป็นแบบนี้เห็นบ่ก็จะขยายพันธุ์ได้ คือปลิวไปไหนก็เกิดไปทั่วพี่น้อง ขยายพันธุ์ด้วยดอกก็ได้หรือไม่ก็ขุดไปปลูกก็ได้เป็นหัวเล็กๆที่ทรายถ่ายให้ดูตอนที่ไปฟาร์มเนาะแต่ว่าทรายไม่จำเป็นต้องปลูกพี่น้องเพราะมันเยอะมาก อยู่ฟาร์มที่ไปทำงานก็เต็มเลยเนาะแถวไหนก็มีเต็มเลยพี่น้อง เห็นบ่
Should have brought a net.
ปลาเล็กเลยพี่น้อง ปลาเล็กๆ baby fish พี่น้องเห็นไหมไม่เห็นอยู่นี่ลูก
A net and a jam jar.
baby fish เต็มเลย
Are these fish eggs here?
เวลาเขาโตไปไปไหนนี่
Look, are these fish eggs?
ไหนไหนเรียกว่า ไข่ปลาหรือเปล่า
Look, the little round things on that stone.
อุ้ย I don't know.
Are they bubbles?
อันนี้ไข่อะไรพี่น้อง
Yeah, they're eggs.
ไข่ปลา บ่
They're eggs then.
Oh, that's a lot.
เนี่ยนั่น
Yeah, that's what they are.
ใช่ ว่าเนาะ
What are all those things on the river?
ไม่รู้ปลาพันธุ์อะไรนี่แหละน้องเมลีก็ได้เรียนรู้ไปด้วยพี่น้องได้ดูนั่น ดูนี่เนาะ
They're all over.
I want to build a river. River. That's can do that.
นั่งเอาดอกไม้ป่าพี่น้องว่ามีความสวยงามในตัวเนาะ
In the deeper end.
สวยๆหมายถึงว่าทรายเห็นแล้วทรายสะออนถ้าเป็นของป่านะพี่น้องเป็นดอกไม้เป็นอะไรก็ช่างคือเขามีความสวยในตัวเขาเองมีเสน่ห์พี่ น้อง
Are we gonna get back until it's dark?
ปลาพันธุ์อีหยังพี่น้อง
Something.
แต่ว่ามันต้องไม่ใหญ่ขึ้นหรอหรือว่ายังไง เต็ม
See any over here?
เลย เป็นล้านๆโต
Oh, there's some over here, but there's not that much.
คุณ เป็นฝูงเป็นฝูงเป็นนั่น
Hello, little
Look at that.
I thought someone just threw a rock.
Oh, drink, Malay.
No.
Here.
No.
Rhubarb.
ปลากระเทียมนี่ค่ะกระเทียมป่าเห็นไหมเวลาเขาหมดฤดูจะโน้ไม่ใช่ลูกจะดูจะเก็บเกี่ยวหมดฤดูเก็บเกี่ยวแล้วก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมเหลืองๆแล้วก็จะเฉาไปนะพี่น้อง <laughs> น้องเมลี่ว่ารูปบาปว่าฉันมันไม่ใช่พี่น้อง <laughs> มันคล้ายเลยเนาะคล้ายๆกันมาลูกน้อง <laughs> ทีมงานตามหลังมา
Oh my.
<laughs> บอกให้น้องเมลี่อย่าพูดเสียงดัง พูดค่อยๆพี่น้อง
Another nest box. Another one there.
จะได้เห็นนกด้วยว่างั้น
Oh
แล้วนางเด็กน้อยเนาะ
yeah. I'm fucking hard.
<laughs> ชอบพูดเสียง
Keep your eyes open, you see some more.
ดัง
<sighs>
Brimstone butterfly, wood butterfly. I've seen them in our garden one
เขาจะมี
I haven't.
Peacock butterfly.
information ให้เราดูว่ามันจะมีอะไร
We are here.
บ้างให้เห็นในนี้นะจ๊ะพี่น้อง
So we walked and we've come back. There must be another walk.
นี่เห็นไหมเห็ดอัน นี้
Well, there's another one for a mirror.
เห็ดอันนี้อันนี้เขาเรียก common football common football
We missed it, haven't we? There's a pond. We've missed that one.
อันนี้อีกอันหนึ่งแต่ว่าเห็ดที่ใส่เห็นนะ ไม่มี
So it would have lead that way.
แล้วก็เป็นดอกไม้ นู่นนี่นั่นพี่น้อง
Yeah, when we come round, charcoal area, we should have gone on that one at Middle Ride. This is it here. We've missed it. Should have gone on that next time, middle one.
But we went along.
You said, didn't you? Shall we?
ถ่ายให้ดูประตู very own พี่น้อง own gate นี่นะไม่ค่อยเห็นแล้วนะคุณเจ้าพาเดินกลับพี่น้องคิดดูเบิ่ง <laughs> คิดว่าเนาะภาษาอีสานนี่ห้องเหมียงคักๆนี่เลยค่ะห้องเหมียงห้องเหมืองหรือห้องเหมียงเนาะแม่ยายพาเอิ่นคือคุณยายพาเรียกห้องเหมียง <laughs> ห้องก็คือร่องนะคะร่องน้ำเวลาน้ำขึ้นมาถึงนี่เลยพี่น้องเห็นว่าจากแม่น้ำฝั่งนู้นนะพี่น้องที่สายพวกสายเดินอยู่นู้น <laughs> ขึ้นมาถึงนี่ดูมันสูงขนาดไหนพี่น้องคะเวลาน้ำขึ้นเนาะแล้วพาเดินกลับแล้วจะถ่ายให้ดูที่ว่าบ้านตรงที่มีที่แบ่งให้คนเดินเนาะพี่น้องคะตรงบ้านตรงนี้สวนนิดหน่อยเนาะแล้วก็ตรงกลางให้คนเดินไหม <laughs> ใช่ก็สงสัยมันเป็นแบบว่าตั้งแต่ก่อนเป็นพื้นที่ที่ไม่ใช่ที่ปลูกบ้านนะเนาะแต่ว่าคุณก็ต้องคงไว้ตามรูปแบบนั้นโอ้รอแม่เลยไม่ดี นี่พี่น้อง จะเดินผ่านบ้านคนไปเห็นไหม ตรงนั้นก็จะเป็นที่เดินตรงที่มีลีเดิน ตัดอันนั้นเลย ตัดกลางสวนเขานะ หมายถึงว่าสนามหญ้าเขา นี่ for sale หลังนี้ขาย for sale นั่นเห็นไหม
Two for sale.
That one I don't know. อันนี้เป็นที่เขาเข้าไม่ได้ อันนี้คือกลางที่เดินได้เพราะเป็นฟุตบาท อันนี้เป็นที่เขาเจ้าจริงๆนะพี่น้อง <laughs> เป็นแต่จากหัวหมายถึงอยู่นี่ร้านสำหรับขายมาซื้อด้วยพี่น้อง for sale
You got it wrong bloody way.
<laughs> เมลีไปผิดทางแล้ว
Where go? Where go?
<laughs>
It's got it right way, but wrong way.
เอ้ยไปผิดทางวิ่งกลับแล้วคุณ
That's where it is there. Look, that's sewerage in there.
นี่พี่น้องคะจบทริปการเดินวันนี้ประมาณเกือบ2 ชั่วโมง ได้เหงื่อเยอะมากนะพี่น้องวันนี้ลากันไปก่อนด้วยค่ะ พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์นะคะบ๊ายบายจ้าดูถนนเพิ่นพี่น้องเลยแคบๆ
Jingle
แถวนี้บ้านคนรวยด้วยพี่น้องเดี๋ยวดูเอารถ
all the way. That used to be church there. Never been in it. There's some graves around that, I should think. Was that Rendon Park? Yeah, But it's 1.8.
Yeah. เบิ่งนะ แพงมากๆเลยแถวนี้นะขอบทางซ้ายมือนี่นะพี่น้องบ้านแพงมาก เป็นล้านขึ้นไป ล้านปอนด์ไหม ด้านซ้ายมือ มาดูในตัวเมืองค่ะ จะเข้าบ้านแล้ว
He's not. He's gone now.
In the town มันมาไม่ได้
In the town where I was born, I sailed to sea, and he told us of his life in a yellow submarine.